การรับประทานยาแล้วไม่ดีขึ้นในผู้ป่วยพาร์กินสันเทียมจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องดูเลยนะครับว่าเป็นเรื่องของการดูดซึมยาหรือเปล่านะครับว่า ยาที่ใช้รักษาโรคพาร์กินสันเทียมส่วนใหญ่มีความคล้ายกับโรคพาร์กินสันนะครับส่วนใหญ่เป็นยาในกลุ่มลีโวโดปานี่แหละแต่โดสอาจจะปริมาณที่สูงกว่านะครับ บางครั้งเนี่ยผู้ป่วยหลายๆรายหรือครอบครัวอาจจะเข้าใจผิดว่าผู้ป่วยพาร์กินสันเทียมทานยาแล้วจะไม่ตอบสนองเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่ยาก็ช่วยอาการนะครับแต่ว่าในระดับที่ช่วยเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกับกลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันแท้แต่ปัจจัยที่เราต้องคำนึงถึงในเรื่องของการดูดซึมยาการทานยาที่ถูกต้องเนี่ยยังมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยพาร์กินสันเทียมจะต้องทานยาให้ตรงเวลานะครับในขนาดยาที่เหมาะสมที่แพทย์ประเมินว่ายานั้นขนาดเท่านั้นเนี่ยช่วยอาการของผู้ป่วยที่เป็นในเรื่องของพาร์กินสันเทียมได้บ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าไม่ได้ผลเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับจะต้องประเมินก่อนเลยว่าการดูดซึมยาของเราดีหรือเปล่าซึ่งหมายถึงว่าการกลืนเราดีไหมนะครับเรากลืนยาได้หมดหรือเปล่ามีการสำลักหรือเปล่านะครับเรามีอาการท้องผูกไหมยาเนี่ยลงไปถึงตำแหน่งของที่การดูดซึมในลำไส้เล็กส่วนต้นหรือเปล่าในผู้ป่วยที่มีอาการท้องผูกยาก็อาจจะดูดซึมไม่ดีในลักษณะนี้เป็นต้นถ้าเราแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับทานยาตอนท้องว่างแล้วตรงเวลากลืนได้ดีอะไรต่างๆอาการยังไม่ดีขึ้นคราวนี้เราต้องมาดูว่าขนาดของยาที่เรารับประทานอาจจะต่ำไปหรือเปล่ายังไม่ถูกต้องหรือเปล่าอาจจะต้องมีการปรับโดสกับแพทย์ผู้ทำการรักษาอาจจะต้องเพิ่มขนาดดูดูซิว่าการบางครั้งการเพิ่มขนาดยาเนี่ยนะครับในแต่ละมือเนี่ยก็จะช่วยทำให้อาการบางอาการของในโรคพาร์กินสันเทียมนั้นดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของโดสยานะครับแต่ถ้าโดสยาแล้วยังไม่ค่อยได้ผลแพทย์ที่ทำการรักษาอาจจะพิจารณาในเรื่องของการรักษาอื่นๆนะครับในปัจจุบันมีหลากหลายนะครับยาที่ใช้รักษาก็มีหลายชนิดนะครับที่ใช้รับประทานบางครั้งเป็นในเรื่องของกายภาพบำบัดบางครั้งเป็นในเรื่องของการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นการพิจารณาเสริมนะครับในการรักษาอาการเด่นของผู้ป่วยพาร์กินสันเทียมครับผม